แนวทางแผนเทรดในคู่ของ U สวิสฟรัง ตัว U สวิสฟรังนั้นตลาดนั้นเริ่ม ยกทำ swing high ใหม่ที่สูง high เก่าได้ ดังนั้นตลาดเริ่มจะกลับมาเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นเหมือนเดิม ดังนั้นวันนี้เราจะเทรดแนวโน้มของ U สวิสฟรังในแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ด้านล่าง โซนแนวรับแรกนั้นจะเป็นโซนแนวรับของไฟโบนัสซีที่ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนโซนแนวรับที่สองนั้นจะเป็นโซนแนวรับของไฟโบนัสซีที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกถึงแปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่หนึ่ง และเกิดสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สอง แล้วมีรูปแบบสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy เมื่อมีรูปแบบสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy เราจะ buy กลับขึ้นไป เก็บ ที พี ที่โซนแนวต้าน swing high ด้านบนที่ราคา ศูนย์จุดเก้าศูนย์หกเก้าเจ็ด ส่วน stop loss นั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดแปดเก้าเก้าเก้าหนึ่ง ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ USDCHF